และขอเรียนเชิญศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ มีน้องแม็กนะครับ น้องไบรท์น้องจักรจันทร์นะครับ เชิญครับผม เชิญเลยครับ นี่เดี๋ยวเราจะได้เจอน้องๆในวันจริงด้วยนะครับ เชิญเลยครับ
ฝั่งนี้บ้างนะครับ ซ้อนไหล่กันนิดนึงครับ
อยู่ตรงไหนดี
โอเคครับผมอนุญาตนะครับ โอเคอนุญาตกล้องกลางนะครับแซมปิดตัวตรงๆนะครับโอเคเดินหน้าผมนิดนึงแซมโอเค ครับผมพร้อมครับครับ1 2 3
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับเรามีผลิตภัณฑ์โออิชิเกี๊ยวซ่าทอดกรอบนะครับ บริการด้วยนะครับ เครื่องดื่มโออิชิก็มีนะครับ ทุกท่านสามารถหยิบรับประทานได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ อร่อยถึงใจทุกอย่างเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของโออิชินะครับ